มาแล้วไม่นะเพื่อน พี่พี่ของเพื่อนเลย
เฮ้ยกูใช้ตัวเดิมใช้ตะลุงแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยว นั่นเอาตะลุงนะเนี่ยเออมาเอาตัวไหนไหนตัวไหนตัวนี้เหรอ
ตัวนี้แหละเอ้ยตัวนี้เออ
เริ่มเลยนะ มามันมีอยู่ด่านเดียว
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้มัน กูไอ้นี่กากอยู่ กดข้างล่างลูก น่ากูกะระยะถูก นี่คือการสู้กันระหว่างชิมแปนซีสองตัวนะครับ
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเต้
เฮ้ย
เต
เฮ้ย้บัก What แป๊บแป๊บเดี๋ยวเดี๋ยว เกมนี้มีบั๊กด้วย
บักโหดด้วยสัส
บั๊กล่องหนนะครับ
อ๋อ
บอกว่าเอ้าจะกดทำไม ไอ้ห่านี่ ดูหน้าดูหน้า
กากไอ้เหี้ย
คุณคุณลุงกับหลานเลยลุงกับหลาน
กวนให้
โอ้ยยันนี่ก็อ่อนให้อยู่ได้
โอ้แค่แค่แค่ตอนยืนนิ่งมึงก็ชนะกูแล้วไอ้สัตว์เนี่ยแค่ตอนยืนนิ่ง
อ๋อ อ๋อ
อืม
กูอ่อนให้
อ่า
เห็นไหมกูอ่อนให้ เอ้ยว่าตัวนี้นำโชคว่ะสำหรับมึงนะ
ไม่นิดเดียวไม่ทำหนู
เออ
ออนออน กากเรียกก่อน ผมไม่ฝั่งสีแดงนะครับผมสีแดง
แดงพ่องอะกูไอ้สัตว์
ผม ผมสีแดงครับอย่าอย่าอย่าเต้อย่า โอ้เต้อ่อนนะมีอยู่สีฟ้าเต้
ดอนดอนอย่าอย่าอย่ามาต่อดอน
โอ้แค่นี้มึงก็โหดกว่ากูแล้วดูดิมึงอยู่สูงกว่ากูกูอยู่แค่เนี้ยกาก
ไอ้มึงนี่กวนตีนไว้เฮ้ย
เย้ชนะ
ตอแหลไอ้เหี้ย
ชนะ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 วิ winner เฮ้ยขอเล่นกับบอทดิ
ดูนะเว้ยคนกากเล่นนะเว้ย drop ตัวลงมาแทง ดูสาธิตวิธีการเล่นแบบง่ายๆเว้ย drop ตัวแทง ขึ้นไป จับเลย ถ้าถ้าสมมติเรากดอยู่ข้างบนเรากด drop เลย
มาเล่เชเอ้ยเต้ขอเล่นกับบอทหน่อย
drop
เล่นกับบอทหน่อย
ฮะ กูกำลังทำสถิติอยู่ โห
เออขอเล่นกับบอทดิบอทจะโหดจ้ะ
และตอนนี้นะครับเราจะให้คุณดอนได้ลองเล่นกับบอทนะครับ
บอทจะ
ซึ่งตอนนี้ผมก็
อ๋อกูจะเล่นกับไอ้แก
เล่นได้มา
มามามา
นานละมา
มา
อย่ารีบ
ขอเล่นหน่อย
เดี๋ยวเอาด่านะอ่ะอย่างมึงต้องแรกๆก่อน
โอ้ดังเดี๋ยวกูเล่นเรื่อยๆให้ดู
อ่ะฝึกฝึกไป
กูเล่นพี่แก่วะพี่แก่กาก โอ้ดูดิ
มันต้องกดอันนี้คุย
ไอ้โหด เอ้ยเทคดาว่
นี
เทคดาว
นอดอนลาวดอนลาว
เย้
โอ้ดอนลาว
เย้ยูโหน โหแค่ที่
ว่าตัวนี้ว่าสำหรับกูมันนำโชคนะเว้ยตัวเนี้ย
แค่ที่ยืนก็โหดกว่ากูแล้ว
ว่าตัวนี้สำหรับกูว่ามันนำโชคว่ะตัวไอ้ตัวตะลุงเนี่ย ดอนบ่นอะไรใส่โทรศัพท์กูหน่อย บ่นอะไรแหละ
บ่นเออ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 
อันนี้คือการเล่นของคุณดอนนะครับ
นี่
นะคุณดอนโดนมงไปแล้ว โดนมงอ่ะมงอ่ะรู้จักเป้าไอ้มงอ่ะ <laughs> รู้จักมงครับ
นี่ นี่คือการโชว์กากของบอทนะครับบอทมันกากครับผมอ่อนให้แค่นั้นแหละอ๋อ
โอ้ยอย่าอ่อนให้โอ้เสียดาวกูไปเลยอ่ะ <laughs> เสียดาวกูไปเลยอ่ะ เอาเอาไอ้ชนะนะดอน drop ตัวดิ
ไม่
ไม่ทันเนอะ
ฉันน่ะ
มือไม่ไหวเลย
อ่อนให้อ่ะกูไม่
ไอ้นี่ก็อ่อนให้อ่อนให้ได้
กูไม่มือไวเหมือนมึงหรอกไอ้เหี้ยกูรู้มึงบ่อยเด้อืม
ไม่ไม่ไม่
กูรู้มึงบ่อยสัตว์อย่า
กูเล่นเกมบ่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ไม่อย่าแกล้งหนู
ถ้าถ้าเวลามันกิ้งอ่ะคือมันจะแบบเสียเวลามากแล้วมันจะสามารถ drop ตัวมาจับเราทุ่มได้เว้ย นี
ไอ้
่ ไปอีกนี่ การกิ้งอยู่เนี่ย
เรียบร้อยไอ้สัตว์
แล้วครับ
เหี้ย
คุณดอนฝ่ายชนะแล้วนะครับ
อ่ะแล้วกูจะกดกลับไปเมนู ไม่ทันละกูจะไปเล่นไอ้กับไอ้นั่นกับบอทดันโหดๆเลยอ่ะแบบไอ้ที่มึง
อยากได้ดาวโหดเหรอ
ด่านที่มึง
กูเพิ่งถึงนี่เองเนี่ย
เออ
อันไหนวะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
มามามา
ชนตู้ชนถังให้กูนะ
ทำไงอะ
ชนถังห้ามโดนไอ้ลูกกลมๆนั่นน่ะ
นี่
ชนถังดิ
ยากว่ะ
น่าเนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อ่อนให้อ่อนให้
ไอ้อะไรอะไรก็อ่อนให้มึงเลิกพูดเถอะกูรำคาญแล้ว
ลำนี่คานลำไปคานไปเหรอ
ยังยังยังไม่เล่นยังไม่เล่น
ไอ้เหี้ยโหดโหดเกิน
เออเนี่ยเป็นเหมือนกูเลยเฮียหลบอ่ะมัน
ไอ้เหี้ยแม่งกูว่ากูจะหลบไอ้หินนี่กูรู้สึกว่าเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวดิ
เออ
กูเกลียดมากเลยไอ้หินเนี่ย
ตอนแรกอะยังไม่มีเว้ยเดี๋ยวตอนนี้มันมีเดี๋ยวต่อไปเชื่อกูแม่งมีสองลูก
อืม
ไม่ทันไม่ทัน อืม
ไอ้เหี้ยปล่อยเหอะกูยอม
ไหนมานี่มาไหนเฮียขอลองอีกทีนึงโอ้โหดูดูปากดูปาก
โปก มึงกระโปกไอ้เหี้ย
โอ้ยเฮียทำไมมันเก่งไอ้สัตว์
เก่งกว่าอยู่แล้ว เปิดย้อนคลิปใหม่ก็ได้กูสีแดงกูชนะมึง
โอ้ ยเฮียนี่ตอแหลกูนี่แดงไอ้สัตว์
กูชนะมึงทุกรอบเด้อย่าเนียน
ไอ้เหี้ย
ตายมึง
ไอ้เหี้ยด่านเนี้ยกูไม่ค่อยชอบเลย
ตาย
เอ้ยเหี้ย ผ่านน้ำพองเหรอ แม่ double double นอสิบสองอันละ ได้เยอะกว่าอย่างเห็นได้ชัด
โอ้ยกูอะสิบหกอัน
ตอแหล
มึงทำให้ได้สิบหกอันอย่างกูก่อนแล้วมึงค่อยมาพูดกับกูเด้อ
ตอแหลว่ะโอ้ยเฮียกูได้สิบหกพอดีเป๊ะๆเลย
อี
เฮีย
ไหนไหน
มันหลุดไปแล้ว
อีโมไม่เห็นเว้ย
ไอ้เฮียไม่เล่นให้มึงแล้วกูไปแล้วไอ้สัตว์
ไหนมีเกมอื่นบ้างแหวะ
ไม่มีให้เล่นแล้ว
เออ
ขี้เกียจที่มึงเล่นเนี่ย รำคาญ